สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการมิติโลกหรือ World Vision นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ยนะคะแล้วก็ ประเด็นที่เราคุยกันก็มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะให้ดูว่า โลกเนี่ยเขามองเรายังไงแล้วเราในฐานะที่เป็นประชาคมโลกเนี่ยเราควรจะต้อง พัฒนาปรับปรุงและเดินไปข้างหน้าอย่างไรบ้างอันนี้แหละค่ะ คือ World Vision นะคะ สิ่งหนึ่งที่ขณะนี้เนี่ย เป็นปัญหากันไป ทั่วโลกตั้งแต่ปีนี้และปีหน้าด้วยนั่นคือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ ถดถอยและเศรษฐกิจที่ ตกต่ำลงในทุกประเทศในโลกนะคะทุกคนก็เจอปัญหาเดียวกันอันนี้นะคะวันนี้เราเลยจะคุยกันถึงเรื่องของ Product of Thailand นะคะสิ่งที่ประเทศไทยมีและคนอื่นไม่มีและสิ่งที่เป็นความเข้มแข็งของประเทศไทยนะคะเราเนี่ยจะต้อง ฝ่าฟันกันอย่างไรนะคะท่านก็คงได้เห็นท่านนายกก็หน้าดำคร่ำเครียดนะคะในหลายๆเรื่องต้องมาแก้ปัญหาที่สั่งสมมาทั้งปัญหาที่ เราก่อกันเองก็คือปัญหาทั้งเรื่องของนโยบายประชานิยมหรืออะไรหลายๆอย่างซึ่งทำให้ Product ของประเทศไทยเนี่ย แย่ลงหายไปหรือทำให้กระทบ กับ การผลิตและกระทบกับการตลาดอันนี้ล่ะค่ะก็สำคัญนะคะ การเติบโตในเศรษฐกิจยุคใหม่เนี่ยนะคะตัวชี้วัดสำคัญคือ Product หรือผลผลิต พอเราบอก Product เนี่ยคนมักจะคิดถึง ผลิตภัณฑ์เช่นข้าวปลาผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว Product เนี่ย ไม่ได้มีแค่นั้นมันยังมีอะไรเยอะ กะเทคโนโลยีหรือวิธีการที่ทำให้ได้มาถึง Product ก็ถือว่าเป็น Product ได้ นะคะที่เราเรียกเราส่งออกเทคโนโลยีก็ได้เราขายเทคโนโลยีก็ได้นะคะคนมักจะไปจำกัดตัวเองอยู่ที่ วัตถุหรืออะไรอย่างนี้นะคะ งั้นสินค้าไทยที่ส่งออกที่เราเคยตัวกันมาก็คือตั้งแต่สมัยดิฉันเด็กๆก็ส่งไม้ส่งอะไรต่างๆเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เราต้องมาคุยกันใหม่มาทับมาตั้งหลักทำความเข้าใจกันใหม่ว่า Product of Thailand เนี่ยคืออะไรวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญล่ะค่ะที่ทำหน้าที่มาตลอดชีวิตแล้ววันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่า ในประเทศไทยมีคนที่เชี่ยวชาญอย่างดร.ชฎิล นิ่มนวลเนี่ยน้อยมากบอกนะคะ ไม่ได้เชี่ยวชาญในทางทฤษฎี แต่เชี่ยวชาญในทางปฏิบัติและทำมาตลอดชีวิตนะคะ ดร.ชฎิล นิ่มนวลเป็นกรรมการผู้จัดการของ ซี วาย อาร์ Agrotech Center นะคะ ดร.ชฎิลคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว ยังไงก็ต้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ยังไงก็ต้องเชิญละค่ะ เพราะว่ามันหนีไม่พ้น
ครับ ครับ
นะคะ วันนี้รัฐบาลเองก็กำลังคลำกำลังคลำหาทางนะคะเอ่อออกมาพูดออกมาอะไรเงี้ยแต่แต่ในทาง
ครับ
Product เนี่ยมันพูดอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
นะคะ
ต้องลงมือปฏิบัติ
ต้องลงปฏิบัติ
และก็เจาะลึกลงไปในทุกภาคส่วนของตัว Product จริงๆ
ใช่
ครับ
นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์
ครับ
หักฉีกฉีกทฤษฎีแล้ว
ชิค <laughs> ครับ
ว่าเอ่อไม่ว่าจะ P อื่นๆนะคะ
อ่าฮะ ครับ
มันมันลงที่ Product หมด
Product สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
ครับแล้วเป็นปัญหาและก็เป็น เอ่อ วิธีการที่เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จ เราต้องเริ่มต้นจาก Product
ฮะ
ใช่ไหม แล้วก็สิ้นสุดที่ Product
ที่สุดที่ Product
ครับ
นะคะเอ่อทั้ง Manpower ทั้ง Policy ทั้งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนั่นก็คือให้ได้มาซึ่ง
ต้องการ
Product
ใช่ ต้องการทำให้ Product มีคุณภาพ แล้วลูกค้าเกิดความพึงพอใจ
ใช่ Product มากพอ Product มีคุณภาพ Product เข้าไปสู่ตลาด Product เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้น Product เป็นตัวเชื่อม
ครับ
หมดเลยนะคะ สินค้าบ้านเราเนี่ย สินค้าไทย Product of Thailand เนี่ย
ครับ
มันมีอะไรบ้าง
มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงมานานมาก
ใช่
ครับ ทุก ทุก ทุกด้านเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ผมไปต่างประเทศมาเนี่ย เอ่อ ที่ไปเห็นสินค้าที่มาจากเมืองไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มาจากภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เช่นเสื้อผ้ารองเท้า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
กางเกงยีนนี่ไทยก็ดังเนาะ
ทั้งนั้น ครับ
เออ
ถ้าไปภาคการเกษตร
ค่ะ
ผลไม้รากไม้ที่จะมาจากเมืองไทยเนี่ย
หมดละ ข้าวผักผลไม้ดอกไม้มาหมดอืม
มาทางนี้หมดใช่ไหม เพราะฉะนั้นสินค้าที่มันเป็นหลักของประเทศไทยเนี่ยไปวางขายอยู่ทั่วโลกเนี่ย
อืม
เอ่อ เรา เราสามารถไปวางขายได้ก็เพราะตัวสินค้าของเราเอง แต่ช่วงหลังเนี่ยเรามีการแข่งขันกันเยอะแต่นี้เราก็มาสับสนว่า
อืม
เอ๊ะ ตัวสินค้าเราเนี่ย มันยังไงนะ เราเคยผลิตมาสักห้าหกสิบปีที่แล้ว เราก็ยังสับสนว่าเราต้องผลิตอย่างเงี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เพื่อนบ้านเราเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
ช่วงระยะ สี่ห้า ปีหลังเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมา ดังนั้นเขาก็เลียนแบบเราเมื่อ
ค่ะ
สามสี่สิบ ปีที่แล้ว นั้นถ้าย้อนกลับไปเรายังผลิต
อืม
Product เหมือนกับเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วก็แน่นอนปัญหามันต้องเกิดขึ้นแน่นอน
เดี๋ยวก็จะมีคนวิ่งเข้ามาจี้ละถูกไหมฮะเหมือนเหมือนดิฉันเจอเองไปในแอฟริกาเนี่ยปรากฏว่าแบตเตอรี่อ่ะแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ย
ครับ ครับ ครับจะ
มันผลิตในเมืองไทยทั้งนั้นเลยแต่คนส่งเนี่ยคือมาเลเซีย
เมืองไทยหมดครับ ครับ
เราก็ไปถามเจ้าหน้าที่เขาเขาบอกว่านั่นแหละผลิตในเมืองไทยทั้งนั้นคนไทยเก่ง
การตลาดเรา การตลาดเราไม่ค่อยเก่ง เราผลิตเก่ง
อืม
แต่การตลาดเราไม่ค่อยเก่ง
แหมพอ พอดร.ชฎิลพูดบอกตลาดเราไม่ค่อยเก่ง ตลาดเราไม่ค่อยเก่งดิฉันก็ อัดอั้นตันอุรา
ผมอยู่ในหน่วยของของการเจาะตลาดมาตลอดสามสิบกว่าปีเนี่ยผมรู้ว่าการตลาดของเราเนี่ยไม่เก่ง
ฮะ ถึงวันนี้ก็ยังไม่เก่ง
ยังไม่เก่งแล้วก็
ไม่เก่งหรือหรือว่าไม่พยายามจะทำให้เก่ง
คือคือภาคเอกชนเองเนี่ยต้องดิ้นรนและต่อสู้ด้วยตัวเองฉะนั้นภาครัฐเองเนี่ยก็เราก็ไม่อยากจะติติงอะนะแต่ว่า
ฮะ
การตลาดของ ของตัว Product ที่เรามีอยู่เนี่ยมันต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ลึกกับตัวสินค้านั้นๆฉะนั้นการที่จะมารู้ทางเชิงทฤษฎีอย่างเดียวแล้วก็
ฮะ
สร้างภาพเป็นตัวทฤษฎีอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติจริงเนี่ยแล้วก็ไม่รู้จริงเนี่ย
ฮะ
ผมบอกได้เลยว่าการตลาดเจาะไม่ไม่ทะลุ
ยังไงก็เจาะไม่ผ่าน
เราเห็นคนจีนไหมฮะ
ฮะ
เขาจะทำอะไรเนี่ยเขา ของเขาเองเนี่ยเขาจะมีความรู้ในเรื่องของสินค้าตัวนั้นน่ะมากกว่าคนที่จะซื้อ แต่ของเราเนี่ยคนซื้อเนี่ยมีความรู้มากกว่าคนขายนี่เป็นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วว่าถ้าการตลาดถ้าเราไม่เข้าใจสินค้าตัวเราเองเนี่ยแล้วเราไปขายเนี่ย
อืม อืม
ไม่ง่ายที่จะไปสู้กับคู่แข่งขันอย่างจีนอย่างเวียดนามซึ่งมีเชื้อสายมาจากจีนยันพวกนี้เนี่ยกระแสเลือดเนี่ย
ค่ะ
มากล้นไปด้วยความพยายามความมุมานะความเอาจริงเอาจังการเรียนรู้ที่ไม่มีวันหยุด
อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบ
ภา ภาพของสินค้าไทยนะคะคุณผู้ชม ภาพของสินค้า ไทยที่ท่านอาจจะเห็น
ครับ
เกลื่อนกลาดอยู่ในประเทศไทยแล้วก็คุ้นเคย
ครับ
แล้วว่าดิฉันเองเนี่ยไปดูภาพของสินค้าไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะนอกจากข้าวที่อยู่ในจาน
ครับ ครับ ครับ
เราไปกินข้าวที่ฮ่องกงสิงคโปร์จีนที่ไหนๆ
ครับ มาจากเมืองไทยทางนั้นนะ
ข้าวมาจากเมืองไทยทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
ภาพของสินค้าไทยในรอบนอกในรอบที่ต่างประเทศเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าเป็นภาพของสินค้าเกษตร
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วก็ยังเป็นยอดนิยมอยู่จนถึงทุกวันนี้แหละ
ก็คือ ใช่ยังคือของกินคนจีนเนี่ยคนจีนที่ฉันไปเจอเองที่อู่ฮั่น คนจีนบอกว่าในหนึ่งช่วงชีวิตจะต้องกินข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยจะได้ไปสวรรค์
ใช่ครับ ครับ
เราตกใจเลยแล้วข้าวกิโลละแปดสิบนี่นานมาแล้วนะเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะผักผลไม้เป็นไงคะดรชนินนี่เกิดในดงผักผลไม้เหมือนกันราชบุรี
ครับ ตะวัน เอ่อ ที่ตะวันออกกลางเนี่ยในพวก Middle East ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาจะมีงานรื่นเริงหรือว่างานที่จะพบปะสังสรรค์เนี่ย
ค่ะ
ผักผลไม้ไทยจะเป็นสิ่งที่ต้องการมากแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยถือว่าไม่ไม่ไม่ไฮโซ
ไม่ไฮโซ
ครับ
ใช่เคยเคยไปร่วมงานที่ที่ดูไบ
ใน ครับ
แล้วก็รู้ไหมคะว่าเอาอะไรหอบไปจากเมืองไทยสิบสี่ลัง
ครับ ครับ
ลองกอง
ครับ
เงาะอะไรเงี้ยนะคะ
โอ้ได้เข้าเข้าที่สุดเลย
เราเลยเราเลยดังมากเลยในที่ท่าท่าอากาศยานเพราะว่า
ครับ
พอเราขนของลงใช่ไหมฮะออกมาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ที่อยู่ในกล่องในนั้นเนี่ยเป็นสุดยอดที่คนคนอาหรับคนนั่นแหละเขาชอบมากเขาชอบมากเนี่ยผลไม้ที่เห็นเนี่ย
ครับ ครับ อยู่ที่อยู่ที่เราจะพัฒนาอย่างไรเพราะว่าเอ่อไม่ว่าผักผลไม้ยังไงที่เราจะส่งไปที่ตลาดดูไบก็ดีตลาดใหม่ๆอย่างรัสเซียก็ดีหรืออย่าง
ค่ะ อืมกาตาร์ก็ไม่เลวนะอืมโอมานเนี่ยฮะ
กาตาร์โอมานพวกเนี้ย พวกนี้มัลดีฟเนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามไปหมดแต่ว่าตลาดพวกนี้เป็นตลาดที่ต้องการสินค้าไทยทั้งหมด
อืมอืม ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็สินค้าไทยเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงไว้ไว้มาก
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสินค้าไทยเนี่ยก็ โดยโดยเฉพาะทางด้านพืชผักผลไม้เนี่ยเรา พัฒนาไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าต้นทุนเนี่ยของเราก็พัฒนาตามไปด้วยในขณะที่เพื่อนบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่แต่ว่าต้นทุนเขาต่ำ
อืม ค่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่เนี่ยนะคะเราเนี่ยผลิตผลไม้คุณภาพผลิตอาหารคุณภาพนะคะ นี่นี่ที่ที่โชว์นี่ดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ star fruit
ครับ ครับ
นะ star fruit นี่เป็นผลไม้ยอดนิยมของฝรั่ง
ครับ
เงาะเนี่ยนะคะลำบูตันใช่ไหมคะ
ครับ มังคุดแมงโกตีน
มังคุดมะม่วงมะพร้าวเนี่ยนะคะออกมา ทุเรียน
ครับ
เนี่ยนะคะ ออกมา
King of Fruit Queen of Fruit
King King of Fruit Queen of Fruit นั่น
พวกนี้ไปมีชื่อเสียงหมด
แอปไออะไรนะไอ
ปาปาย่าป่ะอ๋อ
ไอเขาเรียกอะไร
sugar apple
ไม่ใช่ sugar apple ก็คือชมพู่
อ่า ไม่ไม่ใช่ไอ้น้อยนา
น้อยหน่าแล้วชูแล้วชมพู่เลยฮะ rose apple
ชมพู่ rose apple green apple
อ่า ค่ะเนี่ยค่ะที่เห็นในภาพเนี่ยคือสุดยอดนิยมของผลไม้
ครับ
ไทยที่ครองใจต่างประเทศในยุโรปในอเมริกาในทีเดียวเลย
ตลาดใหม่ตลาดเก่าตลาด
ค่ะ
ถึงจะเก่าแก่ยังไงก็ยังนิยม
ค่ะนอกนั้นยังมีอีกนะพวกพวกกล้วยไม้กล้วยไม้นี่เราส่งออกมากที่สุดในโลกนะ
นะครับ
เออ
กล้วยไม้นี่เป็นที่ฮือฮามาก
ค่ะ
ตลาดรัสเซียนี่ต้องการมากแต่ปัจจุบันนี้ตลาดจีนขยายมากในเรื่องของกล้วยไม้
เหรอฮะ จีนสั่งเราหรือว่าเรา
จีนสั่งเรา
อ๋อ
จีนสั่งเราทั้งโลกนี่สั่งเราหมดอะเราเราไม่ค่อยได้สั่งเขาเข้ามา
<laughs> นะคะเรานี่น้อยมากเห็นมีแต่นั่นก็คือ Apple อะไรเงี้ยน้อยมาก
ครับ ครับ อ่าแอปเปิล
นะคะ เดี๋ยวนี้องุ่นเราก็ผลิตเองแล้วเนี่ยนะคะอย่างกล้วยไม้เนี่ยฟาร์มโอ้โหเนี่ยกล้วยไม้ส่งออก
ครับ ครับ
เนี่ยนะคะเอ่อเรามีฟาร์มกล้วยไม้แถวแถวบ้านแถวบ้านดรชนินเนี่ย
เยอะมาก เยอะมาก ครับ
เอ่อนครปฐมราชบุร
เยอะมาก นครปฐมสุพรรณีบุรีกาญจนบุรีใช่ไหมสมุทรสงครามสมุทรสาครมีหมด
อ่า อื
ที่มีน้ำเยอะๆเนี่ยมีปลูกกล้วยไม้หมดใช่ไหม
ม อืมนะคะพวกนี้เนี่ยเป็น
เพราะว่ากล้วยไม้นี่ทำตลาดให้แล้วก็สร้างความร่ำรวยให้กับผู้ประกอบการได้มากแล้วก็
อืม
ผู้ผลิตหรือแม้แต่เกษตรกรเองเนี่ยบางคนที่มีความรู้ความชำนาญเนี่ย
ค่ะ
ก็ ปลูกกล้วยไม้ขาย
ค่ะ อาหารกระป๋องล่ะคะก็ดังเหมือนกันนะอาหารกระป๋องไทยปลากระป๋องนี่ทั้งทั้งที่เราเนี่ยไม่มีทูน่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดังก็ ครับ แล้วก็หน่อไม้ป๋องหน่อไม้ฝรั่งกระป๋อง
เออ เออ asparagus
เนี่ยพวกเนี้ย
baby corn
baby corn กระป๋องเนี่ย
คนบอกว่าไอ้พันธุ์ baby corn Product of Thailand ที่เขียนข้างกล่องเนี่ย
อืม
ไอ้พันธุ์ baby corn เนี่ยก็คือข้าวโพดกระป๋องเนี่ยเขาถามว่า
ครับ
มันมีเฉพาะประเทศไทยเหรอเราก็ขำๆอ่ะเราบอกว่านี่มันภูมิปัญญาเลยนะ
อืม ครับ
ที่ทำบอกว่าเราก็เก็บตอนมันอ่อนเก็บตอนมันเป็นเบบี้
ครับ อืม
เนี่ยนะคะออกมาเห็นไหมคะอาหารกระป๋องเราเนี่ย สารพัดเลยนะเนี่ย
ทุกอย่างทุกอย่างใส่กระป๋องหมด
แล้วของคุณภาพด้วย ฮะแม้กระทั่งมะม่วงเพียวเร่ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเลย
อื ม ในนี้นี่ที่เห็นนี่ก็ จำแนกเยอะเลยทีเดียวนะคะว่า
ข้าวโพดกระป๋องก็มีลิ้นจี่กระป๋องเงาะกระป๋อง
ค่ะ
เงาะยัดไส้ด้วยสับปะรด
สับปะรดอีก mix เลยนะ
ครับ
ออกมา
เราพัฒนาจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยพัฒนาหลากหลาย
ใช่
product มากในการที่จะส่งไปขายทั่วโลกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เนี่ย อันนี้คือลักษณะของ preserve ใช่ไหมคะการรักษาถนอมอาหารแล้วก็คนไทยไม่ค่อยนิยมอาหารกระป๋องนะ
ครับ ครับเพราะเราใกล้ชิด
แต่เอาส่งมาให้คนอื่นกินเพราะว่าเรามีของสดกิน
เราใกล้ชิดใช่
ใช่ ดิฉันเองกับดรชนินนี่เนื่องจากเราเป็นเด็กบ้านนอกแล้วบ้านเราก็จะเป็นสวนผลไม้
ครับ
มีอะไรให้กินของสดๆเยอะเลยเนี่ยค่ะ ทีนี้อันหนึ่งเนี่ยที่ที่เราได้เห็นเนี่ยที่ที่ข้อแตกต่างที่เห็นก็คือบรรจุภัณฑ์
ครับ
แพคเกจจิ้งเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย shelf พวกนี้ของไทยแทบทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้ณวันนี้
ถ้าเราไปเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยที่จริงคุณภาพสินค้าข้างในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อของญี่ปุ่นเองก็ไม่เท่าไหร่อะแต่แพ็กเกจจิ้งเขานี่แบบ
ค่ะ
<coughs> สวยงามมากใช่ไหม
เนียบกว่าเนียบกว่าอ๋อ
เวลาแวะไปเวลาเห็นเนี่ยแม้แต่ผมเคยไปดูเต้าหู้ที่เขาเขาเขากินกันเนี่ยของเราเนี่ยใส่ถุงพลาสติกแต่ของเขาเนี่ยมีแพ็กเกจจิ้งสวยงามมาก
ค่ะ อ๋อ
พอเห็นแล้วก็ น่าซื้อน่าใช้ไปหมดใช่ไหม
อืมอันเนี้ยเราเราเรา เห็นแล้วล่ะว่าเราจะต้องพัฒนาคุณภาพ ปัจจัยที่มาทำให้สินค้าเราเกรดอัพ
ครับ แพ็กเกจจิ้งก็เป็นหัวใจสำคัญ
แล้วทำให้ได้ตังค์เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม้จะขายตลาดในหรือตลาดนอกก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือคุณภาพของบรรจุภัณฑ์
ครับ มันเพิ่มมูลค่า ครับ
นะคะที่จะต้องนั่นออกมาทีนี้อดไม่ได้มันต้องพูดเรื่องตลาดด้วยเพราะว่าตลาดเนี่ยบางทีพวกบรรดา
ครับ
นักการเมืองหรือพวกที่ไม่ค่อยได้
ครับ
ใช้มือแบบพวกเราเนี่ย
ครับ
เขาก็จะพูดบอก เราจะต้องทำตลาดเดี๋ยวเราจะต้องยกเครื่องอะไรต่ออะไรต้องอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ทันเอกชนหรอกครับเอกชนก็เดินไปไกลหมดแล้วใช่ไหมเขาเขาไม่ต้อง
เขาเดินไปไกลกว่าแล้วเนี่ยนะท่านล้าหลังกว่าเราอืม
อืมต้องมารอเนี่ยเขาสินค้าเขาผลิตทุกวันแล้วก็คู่แข่งขันมีทั้งโลกเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เขาต้องชัดเจนในตัว
อืม อ๋อ
Product ของเขา
ค่ะ
เขาจะต้องศึกษาแล้วก็ต้องพัฒนา Product ของเขาที่ให้ก้าวต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำอย่างไรให้ต้นทุนมันถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ปัญหาของเราเนี่ยคือต้นทุนเราพยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะนี่นี่
ให้มันขึ้น
อืม
ใช่ไหมฮะ
ที่จริงเอ่อเราสามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิตได้ใช้อย่างชาญฉลาด
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยอย่างยกที่เดี๋ยวฉันจำได้เลยที่ดรชฎิลพูดตลอดเวลาว่าอย่างเช่น เราปล่อยมะม่วงเป็นพวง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 เนี่ย
ครับ
มันก็กินน้ำกินปุ๋ยกินอะไรเพราะนั้น
ปุ๋ยกินกินค่าแรงทำทำ
เราเราเลือกไอ้ตัวที่เราจะใช้อะนะเราก็ตัดอันอื่นทิ้งไปซะ
ครับ ครับเขาไม่ได้ตัดทิ้งนะอาจารย์เขาจะตัดเอาเอาไปขายเป็นมะม่วงยำม่วงอ่อน
อะไรเงี้ย เอาไปขายต่อ มะม่วงยำมะม่วงอ่อนอืม
นะครับบางทีเขาก็ได้สิบตันยี่สิบตันขายโลนึงห้าบาท
อืม
ก็ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าคนงาน
เออใช่ใช่
คุ้มแล้ว แล้วที่เหลือนี่คือเหลือเฉพาะผลที่สวยจริงๆ
ใช่ ใช
ใช่ไหม่เลี้ยงที่ผลที่สวยจริงๆไม่งั้นกินปุ๋ยกินยากินค่าแรงต่างๆเอ่อน้อยลงใช่ไหมต้นทุนก็ลดลง
ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อตอนต้นต้นต้นดรชนินพูดว่า เราทำ marketing ไม่เป็น
ครับ
มันยังไง market เรามีตลาดนะ ถึงวันนี้ตลาดเดิมก็ยังอยู่
ยังอยู่หมดนะครับ
นะคะตลาดใหม่เนี่ยขยายมันจะขยายกันยังไง หรือมันจะไปโยงใยกับขยายกำลังการผลิตไหมเพราะยังไงคนทุกคนต้องกิน
มันมีสองส่วนอาจารย์คือตลาดเก่ากับตลาดใหม่ใช่ไหมตลาดเก่าเนี่ยถ้าเราทำแล้วก็ลูกค้าเกิดความพึงพอใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้นทุนของตลาดเก่าเนี่ยมันจะถูกลง
ค่ะ
กำไรเราจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดตลาดใหม่ถ้าเกิดเราจะไปเจาะตลาดใหม่นะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของ
อืม อืม
ต้นๆเพราะว่า
แล้วแล้ว
เรายังต้องศึกษา
แล้วเรื่องที่เขาต้องรู้จักผลผลิตเรา
ครับ ใช่แล้วก็ต้องมานั่งแนะนำแล้วก็จนกว่ามันจะเติบโตไปเนี่ยมันใช้เวลาบางทีเนี่ยมันต้องใช้สายป่านยาว
อ่า ค่ะ ไม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอ่อรอบบ้านเรานะคะเขาก็
ครับ
จับกลุ่มกันซี
ครับ
แอล เอ็ม วีกับบี
ครับ
ไอ เอ็ม บี ไอ เอ็ม พีเนี่ยนะคะมันเหมือนว่า
ครับ
ไทยกับสิงคโปร์
ครับ
เป็นสองประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
ส่วนสองกลุ่มนี้เขารวมกลุ่มกันมุสลิมเขารวมกลุ่มกันประเทศเล็กประเทศคอมมอนเวลท์
ครับ ครับ
เนี่ยนะคะมันยังไงกัน
คือคือตลาดตอนนี้เนี่ยเอ่อเมื่อไทยเนี่ยเป็นผู้นำจริงๆไทยเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็เราก็พัฒนาไปด้วยแล้วก็เพิ่มไปด้วยในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยสิบประเทศเนี่ยเขายังไม่ได้
ค่ะ
ต้นทุนเขายังไม่ได้สูงขนาดนั้น
ค่ะวันหนึ่งที่คุณคุณอารุวะบอกว่าเอ่อ
ครับ
บี ไอ บี ไอ เอ็ม บีไอเอ็มพี
บี ไอเอ็มพี
เนี่ยล้าหลังทางการเกษตรกว่าเราเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
ไม่น้อยกว่ายี่สิบปีเพราะฉะนั้นเป้าหมายของ
ค่ะ อย่างนี้เราส่งออกเทคโนโลยีได้อ่า
ครับของกลุ่มพวกนี้เราเราส่งได้สองอย่าง
ค่ะ
คือหนึ่งเราส่งไปเป็นอาหารสำเร็จรูปหรือเป็นอาหารสดได้
ค่ะ
อันที่สองคือเราส่งเทคโนโลยีไปเพื่อให้เขาพัฒนาซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไปส่งเขาเดี๋ยวเขาพัฒนาตามทันบอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปกังวลหรอกครับเพราะว่าหนึ่งไอ้พวก
คุณจะไม่เดินไปเหรอแล้วคุณไม่พัฒนาตัวเองหรือคุณจะอยู่กับที่เหรอ
แล้วจะไม่พัฒนาจะหยุดจะหยุดรอเขาเหรอใช่ไหม
เออ เนี่ยแหละอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเดี๋ยวเรา พักกันสักครู่นะคะก็มาเข้าเดี๋ยวช่วงที่สองของรายการเนี่ยจะคุยกันยาวนิดหนึ่งเรื่องของ นโยบายที่สอดคล้องกับ Product of Thailand นะคะแล้ว Product of Thailand เนี่ยวันนี้ไม่ต้องโปรโมทแล้วเนื่องจากคนกินทุกวัน
ครับ
คนกินทุกวันและรู้จัก Product ของประเทศไทยนะคะเพียงแต่ว่า ทิศทางในการทำงานเนี่ยมันจะ ถูกต้องไหม
ครับ
มันจะตรงประเด็นไหม
ครับ
มันจะเข้าไปสู่ สิ่งที่ คนไทยต้องการหรือเปล่าเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ